เมื่อวานนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ไปปาฐกถา เชื่อมั่นประเทศไทยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อาจตอนหนึ่ง ท่านนายกก็เน้นย้ำว่า จี ดี พี ปี หกแปด ตั้งเป้าให้เติบโตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แม้หลังสุดสภาพัฒน์จะบอก สองจุดแปด แต่ท่านนายกบอกไตรมาส สาม สี่ มันทำให้เห็นการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่ง มันต้องเอาหลายปัจจัยมาประกอบกัน โดยเฉพาะท่านพูดถึงปัญหาที่ขณะนี้ ธนาคารก็ไม่ค่อยปล่อยกู้อยากจะขอความร่วมมือกับธนาคารที่มีกำไรเนี่ย ให้ปล่อยกู้หน่อยเพราะ เอส เอ็ม อี เราเมื่อไม่ได้เงินกู้ก็ไม่ได้พัฒนาแล้วก็แข่งขันไม่ได้ ขณะเดียวกันวิงวอนใช้คำนี้ไหม
ค่ะ
ธนาคารประเทศไทยขอให้ลดดอกเบี้ยซึ่งแบงก์ชาติเดี๋ยวจะประชุมกนง.ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
สำหรับในปี หกแปด เองนะคะ เราก็ตั้งเป้าหมายค่ะ ให้ จี ดี พี เติบโตขึ้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการเอาตัวเลข จี ดี พี ของประเทศไทยนะคะ เทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียน มีตัวเลขที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการดูรายละเอียดในเรื่องของปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกประกอบกันนะคะ เช่นอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าอุตสาหกรรมของประเทศไทยเองนะคะ เรายังไม่ได้มีการพัฒนาของประเทศเราเนี่ยมายาวนานแล้วทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนะคะ ก็มีการพัฒนาอย่างมาก นอกจากนี้นะคะ สภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจก็ยังไม่เพียงพอนะคะ เนื่องจากว่าธนาคารก็ยังปล่อยกู้ไม่มากพอ โดยเฉพาะกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะคะ ส่งผลให้เกิดการความฝืดเคืองทางด้านเศรษฐกิจ เรามีทั้งมาตรการที่เป็นระยะเร่งด่วนนะคะ รัฐบาลก็ได้พูดคุยค่ะ แล้วก็อยากจะขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่ตอนนี้ก็มีกำไรเข้ามา ช่วยเพิ่มช่วยเสริมสภาพคล่องนะคะ โดยการที่ปล่อยกู้ให้กับคนไทยนะคะ ได้มี cash flow ในการที่จะอัปเกรดธุรกิจของตัวเอง มาอัปเกรดอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำอยู่มายาวนานนะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ พิจารณาการลดดอกเบี้ยนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังน้อยอยู่ค่ะ
เมื่อวานนี้ รัฐมนตรีช่วยคลังเผ่าภูมิโรจนสกุลก็มา พูดในคุยนอกจอกรรมกรข่าวว่า อยากจะเห็นแบงก์ชาติพิจารณาข้อมูลพื้นฐาน ก็คือเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ร้อนแรงที่จะต้องมาคงดอกเบี้ยเอาไว้พูดตรงๆอยากให้ลดดอกเบี้ย ปัจจัยประการที่สองก็คือเงินเฟ้อ ต่ำมาก
ค่ะ
ปีหกเจ็ดเนี่ย ศูนย์จุดสี่ เท่านั้นเอง
ค่ะ
ทั้งที่กรอบเป้าหมายซึ่งเป็นหน้าที่แบงก์ชาติต้องทำให้ได้กรอบ หนึ่งถึงสาม และต่อไปนี้ต้องทำให้ได้สอง ไม่ใช่ใกล้หนึ่งปีหกเจ็ดที่ผ่านมาพลาดเป้าขนาดนี้ เนี่ยเป็นประเด็นซึ่งหลายคนจับตาดูแบงก์ชาติวันที่ ยี่สิบหก เมื่อวานนี้หอการค้าไทยท่านผู้ชมก็ออกมาเรียกร้องในทำนองเดียวกันว่าแบงก์ชาติกรุณาลดดอกเบี้ยนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชน ขณะที่มันก็ตรงกันข้ามกับสภาพัฒน์ซึ่ง กลับเห็นตรงกับแบงก์ชาติก่อนหน้าเพราะล่าสุดเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
อ่ายังไงนะ
ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ ให้เก็บเก็บกระสุนเอาไว้ใช้เกิดเหตุอย่างทรัมป์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
เก็บเอาไว้ อ้าวท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาว่า